ต่างชาติขายหุ้นจะลงแล้วหรือยัง หุ้นใหญ่พักถึงคิวหุ้นเล็กบ้าง จีนนำเข้าทองเพิ่มขึ้นยูโรโซนยังมีปัญหา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะวันนี้ถูกวันนี้ถูกนะคะ
ใช่ไหม
วันนี้ค่ะมาสองคนนะคะฉายเดี่ยวกันเลยวันนี้คุณสมพงษ์กับดิฉันอรดาเต็มๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันได้เต็มๆเรื่องแรกคุณสมพงษ์ค่ะ
ครับ ครับเต็มเต็มครับ ครับ
ถ้าเรามาดูกันเนี่ยเมื่อวานนี้เป็นห่วงเหมือนกันเพราะต่างชาติขายสุทธิไปตั้ง
ใช่
สามพัน ล้านนะ
ก็เป็นสัญญาณ negative นิดนึงนะครับ
ค่ะ
negative นิดนึงแต่ว่าโดยโดยดูรวมแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของคือเงินบาทมันแข็งเร็วมาก
ค่ะ
นะครับแข็งเร็วมากจนจนคิดว่าคงเงินใหม่ยังไม่อยากเข้ามาแล้วแหละเพราะมันราคามันมันต่ำเกินไป
อืม ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเขาก็เลยมีการ switching นะครับมีการขายในตัว Advance ไปตัวแบงก์ใหญ่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เข้าเข้าปตทอะไรเงี้ยนะครับก็เป็น
อ๋อสวิตช์กลุ่มไปว่างั้น
สวิตช์กลุ่มไปแต่ว่ามันก็ทำให้ sentiment ติดลบไปเมื่อเช้าเนี่ยนะครับว่าก็กลัวฝรั่งจะขายอะไรประมาณนั้นแต่ว่า
ค่ะ อืม
สัญญาณอย่างหนึ่งถ้าฝรั่งจะขายจริงๆเนี่ยให้ดูค่าเงินถ้าถ้าค่าเงินกลับไปอ่อนค่าเมื่อไหร่เนี่ยนั่นแสดงว่าออกแล้ว
ค่ะ เมื่อเช้าก็ดูทรงๆยังดูยังดูอาการไม่ค่อยออก
ทรงๆไม่มีไม่มีอะไรไม่ไม่ได้ซีเรียสเพียงแต่ว่าโอเคมันมันปรับฐานนิดนึงนะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าเปลี่ยนกลุ่มเล่นนะครับกลุ่มในกลุ่มของปิโตรเคม
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันก็เลยมองกันว่าหุ้นใหญ่คงจะพักแล้วก็คนมาเล่นคนมาเล่นเล่นใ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 นหุ้นเล็กกันอีกแล้ว
ค่ะอ๋อกลับกลับมาอีกรอบหนึ่งคือ
นะครับ กลับมาไม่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 มีทางอะไรนะมันมันติดลมบนไปแล้วครับ
อ๋อคือก่อนหน้านี้หุ้นเล็กหุ้นเล็กไปหุ้นเล็กไปเสร็จสักพักมาหุ้นใหญ่อันนี้หุ้นใหญ่เสร็จกลับไปหุ้นเล็กอีกรอบหนึ่ง
ใช่ อ่าหมุนไปหมุนมานี่ฮะไล่จับกันเนี่ยครับ
โอ้ แล้วอย่างนี้นี่พันห้าเนี่ยอันนี้คือถือว่าเป็นเป็นตัวสำคัญที่เราต้องดูหรือเปล่าคะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็หลุดมานิดนึงแล้วก็กลับขึ้นไปได้ใหม่
อ่า ดู ให้ดูพันสี่เก้าสิบมากกว่า
พันสี่เก้าสิบ
พันสี่เก้าสิบสมมติว่าเกิดมัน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 ไหลลงไปแล้วมันหลุดพันสี่เก้าสิบโอเคอย่างนี้จะเป็นสัญญาณปรับฐานอาจจะลงไปพันสี่หกสิบพันสี่ห้าสิบเขาแค่ปรับฐานนะยังไม่ถึงขนาดแบบเอ่ออะไรรุนแรงมากนักนะครับแต่ว่าชั่วโมงนี้ก็คงต้องต้องต้องมีจุด
อืม ค่ะ
stop loss เตรียมมาไว้นิดนึงสำหรับของแต่ละคนนะครับก็
ค่ะ
แต่ผมคิดว่ายังหรอกดูจาก volume แล้วแล้วก็ ก็ไม่ได้โป่งอะไรมากนักนะครับก็เมื่อวานสองสองหมื่นห้าครึ่งวันอันนี้มันสามหมื่นก็เออก็แบบนิดนึงแต่ว่าคงคงไม่ขึ้นแหละ
ค่ะ
คงคงหยุดพักครับ
โอ้อย่างนี้นักลงทุนจะทำไงคะเพราะว่าบางท่านก็โอ้โหไหนๆหุ้นใหญ่มาแล้วก็นึกว่ามันจะดันต่อไปได้พันห้าร้อยยี่สิบอะไรอย่างนี้ไม่ถึงไม่น่าถึงว่าคะรอบนี้
น่าจะ น่าจะยังไปได้อีกนะจะไม่ได้อีกแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงคือกลางอาทิตย์หน้า
ทำไม
ถ้าเราวัดวัดจาก time zone ทางทางเทคนิคเลยมันจะมันจะจบรอบตรงนั้น
ค่ะ อ๋อจะจบรอบอันนี้ก็
มันจะจบรอบตรงนั้นนะครับรอบขาขึ้นที่เดินเดินมาอย่างยาวนานเลยมันมันมันอันนี้ไม่เพียงแค่ time zone เป็นสถิติในอดีตเฉยๆยังยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่า
อืม
โดยภาพรวมแล้วยังยังยังญี่ปุ่นวันนี้ก็ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นานๆจะเห็นตลาดยักษ์ใหญ่ขึ้นทีละ สามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็มันก็หุ้นก็ขึ้นทั่วโลก fund flow ยังคงไหลเข้ามาท่วมท่วมโลกอยู่นะครับ
อืม ค่ะญี่ปุ่นเขาขึ้นนี่เป็นเรื่องของโตโยต้าด้วยหรือเปล่าปรับเรื่องของประมาณการของเขา
โตโยต้าเอ่อแล้วก็ผู้ว่าเขาลาออกบี
มี บีโอเจด้วย
โอ เจ ลาออกนะครับก็ก็เลยมองว่าโอเคคนใหม่มาคงคงปั๊มคิว
ใช่ อืม
อี กันอีกกระจาย
<laughs>
ปั๊มกันแบบ คิว อี ปั๊มกันแบบท่วมโลกเลยนะครับตรงนี้ก็
ค่ะ
ก็มองแล้วภาพรวมก็ยังไม่ได้ซีเรียสอะไรอาจจะมีการพักปรับฐานนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเพราะถ้าเกิดวันนี้เนี่ยถ้า volume วันนี้มันไปเจ็ดแปดหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนั้นจะน่ากลัวแต่นี่มันยังยังน่าจะประมาณหกหมื่นประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม ยังไม่ถึงนะ ค่ะก็อย่าตื่นตระหนกตั้งสติให้ดี
ยังไม่มีอะไรยังไม่ได้ซีเรียสยังไม่ ยังไม่ซีเรียสอะไรก็เพียงแต่ว่า คือตอนนี้ทุกคนกลัว
ๆค่ะ
แต่คราวนี้เราจะกำจัดความกลัวได้ยังไง
อืม
ซื้อหุ้นแล้วก็กลัวลงเอ่อจะดอยไหม เราจะไม่ดอยถ้าเรามีจุด stop loss
ค่ะ
เรามีวินัยการลงทุนว่าโอเคเราซื้อมันขึ้นไปแล้วก็ขายโอเคแต่เกิดมันไม่ขึ้นแล้วมันลง
อ่า
คือเราเราต้องกล้าได้กล้าเสียไม่ใช่ว่ากล้าได้อย่างเดียว
อืม ค่ะ
ซื้อแล้วซื้อแล้วขึ้นขายลงไม่ขายอะไรเงี้ยมันมันก็จะทำให้เราอยู่บนดอยได้
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่พลาดก็คือไม่ไม่รู้จักจุด stop loss นั่นเองใช่ไหม
เขาเลิกกันแล้วก็ไม่ยอมเลิก
<laughs> คิดว่าเอาหน่อยนะเดี๋ยวมันก็กลับมาอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนั้นน่ะแล้วก็มันจะเป็นกลไก กลไกจิตวิทยาอย่างหนึ่งในการแบบไม่อยากขายไม่อยากขาดทุนถือยาวได้อะไรเงี้ยนะครับไม่ไม่ไม่ใช่แล้วนะฮะตลาดตรงนี้มันเป็นปีนี้อย่างเรียนให้ทราบว่ามันเป็นเก็งกำไรล้วนๆเลยนะครับ
อืมใช่ใช่ ค่ะ อือฮึ ค่ะเพราะฉะนั้นเก็งกำไรล้วนๆนะคะเราจะมีวิธีจัดการบริหารพอร์ตเรายังไงกันบ้างแล้ววันนี้คุณสมพงษ์จะมีหุ้นตัวไหนมาฝากกันนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อในช่วงของ
ครับ ครับ
Stock Picks ค่ะ
ลืม
ผสานที่สุดแห่งเทคโนโลยีกับบริการที่ดีที่สุดจากการบินไทย สัมผัสประสบการณ์เหนือระดับในทุกเที่ยวบิน ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ค่ะเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่า ช่วงนี้เราจะมาเลือกหุ้นกันนะคะในช่วงของ Stock Picks ซึ่งวันนี้หลายคนอยากจะทราบแล้วว่าคุณสมพงษ์เนี่ยจะเอาหุ้นตัวไหนมาฝากเรา
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เราเป็นห่วงกันว่าดัชนีมีการปรับปรับลงมาอย่างนี้ต่างชาติขาย เอ๊ะมันมีสัญญาณอะไรที่น่าสะพรึงกลัวหรือเปล่า คุณสมพงษ์บอกว่าอย่างอย่างแต่ว่าให้เฝ้าระวังไว้ก็ดีเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืม นิดหนึ่งครับยังยังไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นส่วนหุ้นก็ตัวเดิมๆเดี๋ยวน้องเกียร์เป็นเซล
ตัวเดิมๆ <laughs> ที เอ็ม บี
ที เอ็ม บี เค เอ็ม ซี
ค่ะ
ยังคงเหมือนเดิมเนื่องจากว่า ที เอ็ม บี ได้เข้าพักปรับฐานมาคือ ปีอาทิตย์ที่แล้วเรามาเชียร์หุ้นใหญ่นะครับสองอาทิตย์ติดเลยนะครับอาทิตย์นี้เราก็เลยมาเชียร์หุ้นเล็กกลับบ้างเพียงแต่ว่าสองตัวนี้เชียร์บ่อยเชียร์บ่อยจนแบบอืมอย่างตัว
ค่ะ
เค เอ็ม ซี นี่กลายเป็นยี่ห้อไปแล้ว
เห็นหน้าสมพงษ์นั่นคือ เค เอ็ม ซี
ก็คือในตัวของ ที เอ็ม บี เนี่ยสิ่งที่มันดันมันในรอบนี้เนี่ยมันจะเป็น earning drive ได้ราคาหุ้นนะครับทุกครั้งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการไปแต่งงานกัน
ค่ะ อืม
ขายให้คนนู้นขายให้คนนี้แต่รอบนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันตัด เอ็น พี แอล ทิ้งหมดเลยในในปีที่แล้วเนี่ยมันทำให้ปีนี้เนี่ยไม่ต้องไม่มีภาระในการตั้งแล้วนะครับก็ตัวอื่นเขาก็ทำ
ค่ะ
new high กันหมดแล้วนะไทยพาณิชย์สามไทยพาณิชย์
ค่ะ
เคแบงค์เอ่อแบงก์กรุงเทพนะครับกรุงไทยเองก็ยังยัง
ยังไปใช่ค่ะ
สุดท้ายก็เป็น new high แต่ว่าฐานไทยก็ยังไม่มี new high สักทีนะครับก็เขาคิดว่าจะจะยังไปได้อีกอีกไกลพอสมควรนะครับแล้วก็ ส่วน เค เอ็ม ซี เนี่ยชอบชอบมากนะครับฐานไทยนะครับตรงนี้นะครับก็ พี อี ก็สิบเจ็ดนะครับแต่ปีนี้เนี่ยมันมันมันจะเป็น
ค่ะ
พี อี ที่ก้าวกระโดดกว่านั้นนะครับเพราะปีปีที่แล้วเนี่ยมัน
ค่ะ อ๋อ
มันมันมันมีการตั้งสำรองออกไปเยอะนะครับสำหรับ
ค่ะ
ที เอ็ม บี นะครับแล้วก็ระยะสั้นเนี่ยกราฟมันจะเคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง สองบาทยี่สิบแปดถึงสองบาทสามสิบแปดเคลื่อนไหวสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สิบตังค์เนี่ยประเด็นก็คือว่าทยอยซื้อสะสมสองสามแปด
อืม ค่ะ
นะครับไอ้สอง สอง สอง แปด สอง สาม ศูนย์ทยอยซื้อสะสมนะครับไม่ไม่น่าจะลงมากกว่านี้
อืม
แต่ถ้าถ้าถ้าเล่นสั้นไม่อยากถือนาน
ค่ะ
คือต้องซื้อแพงเพื่อขายแพง
อืม
ดังนั้นต้องซื้อตอนมันทะลุสามจุดสอง สองจุดสามแปดก็คือซื้อสองบาทสี่สิบแล้ววิ่งเลย
อ๋อตอนนั้นนั่นคือจังหวะถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเล่น
อืมหรือจะซื้อซื้อนี้ไปก่อนครึ่งนึง
ค่ะ
แล้วมันทะลุแล้วค่อยซื้ออีกทีหนึ่งก็ได้ทำให้ต้นทุนเราก็ต่ำอยู่แล้วทำให้เราเราสามารถใช้กลยุทธ์นี้ได้อีกอันหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ แต่ตั้งแต่คุณสมพงษ์พูดถึงหุ้นตัวนี้ราคาก็ปรับขึ้นมาบ้างแล้วบางคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดวันนี้เข้าไปซื้อเนี่ยสมมติยังไม่มีในพอร์ตมันสายไปหรือยัง
ขึ้นมาตลอด เอ่อหุ้นตัวนี้ไม่ไม่มีจุด stop loss
ไม่มีจุด stop loss
เล่นแบบเล่นแบบยาว
คือยาวได้เลย
เออเล่นนี่เราเล่นแบบ fundamental แล้วนะครับส่วน
ค่ะ
technical เนี่ยเรารอมันเบรกสองสามแปดแล้วมันก็จะวิ่งแรง
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้เราเราซื้อถือยาวนิดนึงไม่มีจุด stop loss ครับลงมาอีกยิ่งลงมาอีกก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ที่ซื้อได้ถูกลง
อืม ค่ะอีกตัวหนึ่ง
ครับ
เค เอ็ม ซี
ครับ เค เอ็ม ซี ตลาดยังยังยังสับสนงงงอยู่กับมันมันเพิ่มทุนทีแรกนะครับแล้วก็มาขอแก้ไขมติการเพิ่มทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็โดยโดยรวมแล้วนั่นก็คือว่าเขาจะเพิ่มทุนเป็นหนึ่งต่อสองนะครับหนึ่งลดทุนลดขยายพา
อืม
ก็คือจำนวนหุ้นจะลดลงไปก่อนนะครับก็คือว่าสมมติเรามีอยู่เรามีอยู่แสนหุ้นนะครับเราก็จะเหลือห้าหมื่นหุ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มทุนไปอีกแสนหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อเพื่อที่จะได้ให้จำนวนหุ้นของเราเนี่ยเป็นเป็นจำนวนหุ้นเท่าเดิม
ใช่ เท่าเดิมก็เราจะได้เป็นแสนห้า
อ๋อ อือฮึ
ทั้งหมดแสนห้าแต่ว่าได้ราคาห้าสิบตังค์เท่านั้นเองต่ำกว่าบนกระดานนะครับห้าสิบตังค์แล้วเราก็จะได้
ค่ะ ค่ะ
หุ้น เค เอ็ม ซี warrant สามประมาณประมาณหกหมื่นห้าพันหุ้น
อืม
เยอะมากเยอะขึ้นอีกนะครับเยอะเยอะขึ้นอีกจากจากล็อตแรกประเด็นที่สวยงามมากก็คือว่า
ค่ะ
เค เอ็ม ซี warrant สาม หกหมื่นห้าพันหุ้นเนี่ย มันมันเปลี่ยนราคาปรับแปลงสภาพจาก สิบห้าตังค์ลงมาเหลือหกสิบตังค์
ค่ะ ค่ะ
แล้วราคาบนกระดานยังอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมันหลังหลังจาก ไดรูทแล้วเนี่ย ราคาบนกระดานก็จะอยู่ประมาณหกสิบหกตังค์
อืม ค่ะค่ะ
ก็คือสูงกว่า in the money สูงกว่าราคาแปลงสภาพนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตัวแม่ไม่เท่าไหร่หรอกตัว เค เอ็ม ซี วอ สามน่าจะเป็นตัวที่ทำให้กำไรเยอะมากนะครับก็เลยบอกว่าแนะนำว่าซื้อแล้วถือซื้อแล้วถือไปไปไปเพิ่มทุนเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะแต่แต่พอดูปัจจัยพื้นฐานดูรายได้ดูกำไรเขาแล้วเนี่ยบางท่านไม่ได้ตามมาตลอดอาจจะเอ๊ะทำไมคุณสมพงษ์มาแนะนำเขาขาดทุนสุทธิใช่ไหมคะในในในปี
ครับ กำไรนะน้องเยอะ
กำไรเหรอคะอ๋อนั้นตัวเลข
เออ พี อีหกเท่านะครับ <laughs> ไม่ติด cash balance นะ
อ๋อค่ะแต่ไอ้ตัวเลขตรงนั้นนี่คืออะไรคะ
เอ่อ คือกำไรเนี่ยกำไรเขาคงคีย์ผิดนะครับก็มีกำไรในไตรมาสสี่เขามีกำไรจากการปรับการปรับโครงสร้างหนี้
อ๋อเหรอคะ อ๋อนั่นคือจริงๆนั้นมันบวกก็คือเป็นกำไรประมาณห้าสิบล้านประมาณนั้น
อ่าฮะกำไรมันแบบจริงๆแล้ว
อืม
พี มันประมาณหกเท่า เจ็ดเท่าประมาณนี้เท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
นะครับมันมันก็เลยไม่ติด cash balance กับเขาด้วย
อ๋องั้นแสดงตัวเลข พี อี นั้นถูกแล้วประมาณ หกจุดสองเก้าประมาณ
อ่าถูก
หกเจ็ด ประมาณนั้น
หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เออหกเจ็ดเท่าประมาณนั้น
ค่ะ
นะครับก็นี่ก็คือข้อดีข้อหนึ่งไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องกลุ้มใจว่าจะโดนขังคุกไหมทุกวันจันทร์อะไรประมาณนี้นะครับบางหุ้นบางตัวนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ได้ฉายาว่าขี้คุกไปเลยนะ
ทำไมคะ
ติด cash balance ตลอด
อ๋อนั่นเขาเรียกขี้คุกไปเลยโหร้ายแรงเกินไปหรือเปล่า
ไม่ไม่แข่งกับคุยคุยกันใน
แต่เคเอ็มซีที่ที่หลายท่านอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้าเพราะอาจจะไม่เข้าใจตัวที่แบบจะมี
ในใน
เค เอ็ม ซี Warrant สามอะไรพวกนี้มากกว่านะ
ก็คือถ้าเรามีอยู่แสนหุ้น
อ่า
เราเตรียมเงินไว้อีกแสนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแสนหนึ่งก็คือว่าเราก็จะได้เป็นหุ้นเราจะเป็นกลายเป็นแสนห้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราจะได้ warrant สามนี่อีกหกหมื่นห้าพันหุ้น
อืมอันอันนี้อันนี้คือต้องเคลียร์ให้ชัดเจนพอเข้าใจแล้วเนี่ยนะคะเวลาเราซื้อขายเนี่ยมันก็จะได้ชั่งน้ำหนักถูกว่าจริงๆแล้วกำไรที่เราจะได้จากการถือหุ้นเขาเนี่ยมันมาจากตรงไหน
เยอะนะ ใช่ สรุปแล้วตอนนี้ไอ้มันเป็น call option ผูกติดอยู่กับตัวแม่ไปแล้วนะครับถ้าเราถอดออกมาเลยเนี่ยก็เท่ากับหนึ่งคือหนึ่ง
อืม ค่ะ
เค เอ็ม ซี แม่จะได้ลูก ศูนย์จุดหกห้า
ศูนย์จุดหกห้า
หนึ่งเอ่อหนึ่งหนึ่ง
นะหนึ่งแม่เท่ากับลูก ศูนย์จุดหกห้า
ใช่ก็ตอนนี้แล้วสิทธิ์ตัวนี้มันอยู่ในท้องไปแล้วจน
อยู่ในท้อง
ก็คือเขาตั้งท้องแล้วแหละ
ใกล้ใกล้คลอด
คลอดประมาณปลายเดือนวันที่
อ๋อ
X X ไลน์นั่นคือวันคลอดนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโมเดลว่าแม่ขึ้น
ค่ะ อือฮึ
ลูกก็มีค่ามากขึ้น
อืม
พอลูกมีค่ามากขึ้นแม่ก็ขึ้นอีก
ค่ะ
มันก็จะจะพันกันอยู่ในลักษณะนั้น
อ๋อค่ะนี่คือลักษณะการเล่นของ
ครับ
เค เอ็มซี
นี่ดีไซน์มาได้ดีมากเป็นเป็นนวัตกรรมทางการเงินที่แบบสุดยอด
ค่ะเราเราถือไปได้ยาว
ถือแววลูกไปเลยนะครับเพราะว่าประเด็นที่หนึ่งเราอยากได้ เค ซี Warrant สามนะครับประเด็นที่สอง property จากนี้ไปอีกปีสองปีจะบูมมากๆนะครับจากถ้าเราดูจากรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเริ่มจากเมืองนนท์เลยนะครับเมืองนนท์มาบางบอนบางบางบัวทองบางบอนเสร็จปุ๊บมันก็เลี้ยวไปมหาชัย
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะครับอีกอันหนึ่งก็ข้ามแม่น้ำไปลงปากน้ำเลย
ค่ะ
จะเห็นได้ว่า ในกรุงเทพมีการสร้างรถไฟฟ้าแล้ว
อือฮึ
หมายถึงว่ากรุงเทพเนี่ยเต็มละ
จะขยายส่วนต่อไปแล้วค่ะ
ไม่ไม่ไม่โตละแต่ว่าเงินกำลังชิปออกไปทางทางเอ่อทางฝั่งธนนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย property โอ้โหสบายเลยซื้อที่ดินถูกๆทางนั้นตอนนี้บางบัวทองอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะก็เลยมองว่าจากนี้ไป สองสาม ปีเนี่ยเอ่อ property จะบูมมาก
ค่ะ
แล้ว เค เอ็ม ซี เขามีทุกอย่างอยู่แล้วบุคลากรทุกอย่างเพียงแต่รอรอเงินเท่านั้นเอง
อือฮึ
พอรอเงินปุ๊บมันก็ลุยได้เลยอ่ะ
อ๋อค่ะ
มันพูดถึงเอ่อเขาสามารถจะ turnaround ได้ทันทีในอนาคตเลยนะครับ
ค่ะก็เป็นสองตัวนะคะคุณผู้ชมที่คุณสมพงษ์นำมาฝากหนึ่งก็คือ ที เอ็ม บี สองก็คือ เค เอ็ม ซี ตามที่เราได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะถึงเหตุผลว่าทำไมสองตัวนี้ถึงน่าสนใจเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาดูเรื่องของทองคำกันต่อในช่วงของ Go Today ค่ะ
สิ่งที่นักลงทุนจะต้องขาดไม่ได้เลยก็คือการไม่ประมาทในการลงทุน สิ่งที่ควรจะรู้ก็คือการมีวินัยในการลงทุนที่ดี ถ้าท่านมีวินัยในการลงทุนที่ดี ท่านก็จะสามารถลงทุนได้อย่างถูกต้องครับ
เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข ผู้นำการลงทุนทองคำอย่างครบวงจร ศูนย์ สอง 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 หก สอง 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที เอส โกลด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
สำหรับในช่วงนี้นะคะเรามาดูความเคลื่อนไหวของราคาทองคำกันบ้างค่ะเพราะว่าก็เป็นที่น่าสนใจตลาดหุ้นนี่ก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะคะแต่ว่าทองคำเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครถือทองคำแท่งอาจจะบอกว่าไม่สามารถที่จะทำกำไรอะไรได้เท่าไหร่นัก นะ
มันจะทำให้ขาดทุนด้วยสิ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ยังมีกลยุทธ์นะคะในการที่นักลงทุนทองคำนั้นสามารถที่จะเข้ามาเล่นได้ไม่ว่าตลาดจะอยู่ในช่วงไหนก็ตามนะคะ วันนี้เราจะมาสอบถามปัจจัยต่างๆ กับทางด้านของคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัญยศิริจาก เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณจวยท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คุณหมอคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับทองคำเมื่อคืนนี้มันมีปัจจัยอะไรที่เข้ามาในตลาดบ้างคะ
ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำวันนี้กับเมื่อวานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณหมอ
เหมือนไม่มีนะครับแต่ว่าถ้านักลงทุนในทองคำจะเห็นว่าโอ้โห
ค่ะ
ขึ้นไปสิบห้าเหรียญตกสิบห้าขึ้นอีกยี่สิบอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเล่นสไลเดอร์เลยครับเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นได้ว่าสิ่งที่ เอ็ม ที เอส Gold แนะนำเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือว่า ถ้าท่านนักลงทุนรายการรู้ก่อนรวยกว่าขายก่อน
ค่ะ
ขายก่อนตอนแปดสิบเมื่อวานนี้ทำได้ในเวลาสองชั่วโมงทำได้สองรอบครับ
โอ้โห สองชั่วโมงนี่สองรอบเลยเหรอคะคุณหมอ
เพราะว่ามันขึ้นไปหนึ่งหกแปดศูนย์แล้วตกกลับมาเกือบที่เก่าเลยนะครับ
โอ้โห ค่ะ
กลับมาที่หกสิบสอง หกสิบสามแล้วขึ้นกลับไปแปดศูนย์ใหม่
ค่ะ ค่ะ
เหลือเชื่อครับ
ทำไมทองคำเมื่อคืนราคาถึงเหวี่ยงอย่างนั้นคะ
เหลือเชื่อแล้วก็กลับตกลงมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นก็
ค่ะ
ก็เอ่อจะเห็นได้ว่ามันแกว่ง
ค่ะ
มันแกว่งแล้วก็เอ่อเป็นแบบนี้ครับมาตลอดในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแต่ก็พอ สิ้นท้ายรายการเนี่ยกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มายืนที่บริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนกับเล่นข่าวนายกหรือแบงก์ชาติญี่ปุ่นที่ว่าจะลาออกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับอย่างนั้นนะซึ่งธรรมดาเรื่องข่าวพวกนี้ต้องบอกว่าตลาดไม่ค่อยได้ให้ความสนใจเท่าไหร่หรอกครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าในช่วงแบบนี้เนี่ยทองคำเหมือนกับเล่นข่าวเป็นหลักเลย
อืม
เล่นข่าวว่านู่นนี่นั่นเห็นว่าพอข่าวเศรษฐกิจมาก็พุ่งขึ้นไป
ค่ะ
แล้วก็ตกกลับลงมาพุ่งขึ้นไปแล้วตกกลับลงมาสิ่งที่อยากให้นักลงทุนเน้นย้ำอย่างที่เราเรียนแล้วคือเล่นสั้นซึ่งได้ผลดีมากนะครับแล้วก็เล่นช็อตหมายความว่าขึ้นไปหาจังหวะขายอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับฉะนั้นในจังหวะที่ขึ้นเนี่ยนะครับดูกราฟเราจะเห็นได้ว่าทั้งในรายสิบห้านาที กราฟเหมือนกับว่าเป็นลักษณะ sideway แต่ระหว่าง sideway เนี่ย
อืม
มีการแกว่งอยู่ในกรอบยี่สิบเหรียญหรือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ในหนึ่งวันเนี่ยถือว่าเยอะมากครับสำหรับทองคำ
ซึ่งเราสามารถทำกำไรในช่วงจังหวะนั้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ฉะนั้นถ้าเราต้องเน้นหนักว่า short เป็นหลักเนี่ยเราก็รอที่มันขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันตอนขึ้นเนี่ยขึ้นเดี๋ยวเดียวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ขึ้นสิบห้านาทีเองแล้วก็ตก
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็เวลาขึ้นลงตอนหลังเนี่ยกระชากมาก ในกราฟในลักษณะรายวันก็จะเห็นของความผันผวนเป็นภูเขาเป็นลูกๆซึ่ง ก็เป็นอย่างนี้รายวันแล้วฮะเดี๋ยวนี้ราคาทองคำถามว่า
ค่ะ
เป็นแบบนี้นานไหมเมื่อวานนี้ก็มีข่าวเรื่องจีนที่บริโภคทองคำปีที่แล้วเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
Year to year เนี่ยนะครับหมายความว่าจีนซื้อทองคำเข้าเยอะมาก
ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจครับว่าตรุษจีนเนี่ยจะทำให้ทองคำขึ้นได้หรือเปล่า
อืม
ฉะนั้นอยากให้นักลงทุนดูว่าถ้าวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย ยังไม่สามารถไปยืนติดอยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ได้ผมคิดว่าที่เหลือเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลงต่อ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นก็เป็นลักษณะเดิมครับคือ
ค่ะ
เล่นถ้าเล่นไซด์เวย์ก็ขายด้านบนก่อนเพราะว่าเรามองว่า แนวโน้มหลักในกราฟรายวันที่เราโชว์ท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
มันยังเป็นแนวโน้มขาลงต้องยอมรับว่าราคาอยู่ต่ำต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
ฉะนั้นทองคำจะต่างกับหุ้นนะครับหุ้นก็แบบหาเลือกตัวจิ้มไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นทองคำตัวเดียวพอแต่ว่าวิ่งกันเป็นรายวันแล้วก็หาจังหวะในการขายครับ
ค่ะคุณหมอคะบางท่านอาจจะไม่ค่อยถนัดเพราะว่าในเทคนิคตรงนี้ที่ต้องมาดูเป็นรายวันรายชั่วโมงอย่างนี้เนี่ยนะคะสามารถที่จะหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างไหมคะ
เอ็ม ที เอส Go เราเนี่ยมีให้ Smart Technique เป็นกราฟ Real Time ดู
อื ม ค่ะ
นอกจากนั้นถ้าท่านเป็นสมาชิก เอ็ม ที เอส Go ท่านอาจจะขอ Request เอส เอ็ม เอส บอกแนวรับแนวต้านได้
ค่ะ
นะครับแล้วในท้ายที่สุดอ่านจากบทวิเคราะห์ของ
ค่ะ
เอ็ม ที เอส Go เนี่ยท่านก็จะได้ความรู้และเข้าใจนะทั้งในรายการรู้ก่อนรวยกว่าช่วงบ่ายโมงครึ่งและรายการใน
ค่ะ
ที เอ็น เอ็น Money Channel ช่วง สามทุ่มยี่สิบห้า นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะเราก็คงจะต้องมีระเบียบวินัยแล้วก็มีความรู้มากขึ้นในการที่จะซื้อขายทองคำนะคะช่วงของ How to Trade วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นคุณอังวราเฉลิมชัยวัฒน์จะพาคุณผู้ชมไปชม กันเลยค่ะ
มีหุ้นหลายตัวนะคะอาจารย์เวลานักวิเคราะห์กับนักวิจัยเนี่ยบอกว่ามันจะขาดทุน
อืม
แต่พอประกาศขาดทุนออกมาจริงๆเนี่ยมันกลับไม่ตกค่ะ มันกลับขึ้นสวนกระแสค่ะ
อืม อ่า
มันเป็นเพราะอะไรเหรอคะ
ที่น้องมะตูมสงสัยแล้วก็ท่านผู้ชมคงจะสงสัยเหมือนกัน
ค่ะ
มีหุ้นบางตัวที่นักวิเคราะห์ฟันธงเลยว่ากำลังจะมีข่าวร้ายเกิดขึ้น
อืม
เป็นต้นว่าน่าจะประสบปัญหาขาดทุน หรือจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในกาลข้างหน้า พอข่าวร้ายออกมาจริงๆ ปรากฏว่าแทนที่ราคาหุ้นจะตกกลับขึ้นซะอย่างนั้นนะครับ ในกลยุทธ์ดังกล่าวนี้เรียกว่าเป็นลักษณะของการ sell on rumor แล้วก็ buy on fact นะครับ sell on rumor ก็คือ ขายเมื่อมีข่าวลือนะครับ buy on fact ก็คือซื้อเมื่อมีข่าวจริงแต่ว่าหุ้นในช่วงของปีที่แล้วเนี่ยนะครับในกลุ่มทางด้านน้ำมันนะครับราคาน้ำมันในตลาดโลกโอ้โหตกลงมาหนักเหลือเกินนะครับ ตกจากประมาณร้อยเหรียญลงมาเจ็ดสิบเหรียญแน่นอนว่าจากกลุ่มน้ำมันโดยเฉพาะพวกที่ทำธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยเขาไปสต็อกน้ำมันไว้ในราคาที่แพงเป็นว่าสต็อกเอาไว้แถวร้อยเหรียญถ้าลงมาประมาณเจ็ดสิบเหรียญแน่นอนครับว่าขาดทุนแน่ๆในทางที่เรียกว่าขาดทุนทางบัญชีนะครับขาดทุนสต็อกน้ำมัน นักวิเคราะห์นักวิจัยก็ฟันธงแหละครับว่าในไตรมาสที่กำลังจะมาถึงเนี่ยผลงานออกมาเนี่ยยอดแย่แน่ๆนะครับต้องขาดทุนแน่ๆออกมาจริงเนี่ยก็ปรากฏว่าหุ้นอย่างไทยออยล์เนี่ยโอ้โหขาดทุนไป เจ็ดพัน ล้านนะครับ ไอ อาร์ พี ซี ห้าพัน ล้าน เอสโซ ก็ประมาณ ห้าพัน ล้านดีหน่อย พี ที จี ซี เนี่ยขาดทุนนิดหน่อยประมาณสักแปดร้อยล้าน ในวันที่มีการประกาศข่าวขาดทุนออกมาเนี่ยนักลงทุนแปลกใจครับงงเอ๊ะทำไมแทนที่หุ้นจะตกกลับขึ้นซะอย่างนั้นเหตุก็เนื่องมาจากว่าก่อนหน้านั้นนักวิเคราะห์ฟันธงคาดหมายคาดการณ์ว่าจะตกเนี่ยราคาอยู่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับราคาก็เลยตกลงมารับข่าวร้ายเป็นต้นว่าหุ้นอย่างตัวไทยออยล์เนี่ยตกมาจากแปดสิบบาทมาแถวประมาณสักห้าสิบห้าบาทแล้วพอประกาศข่าวตู้มว่าขาดทุนในวันนั้นนักลงทุนซึมซับเอาข่าวร้ายไว้ในราคาที่ตกจากเจ็ดสิบบาทลงมาที่ห้าสิบห้าบาทไว้เรียบร้อยไปก่อนหน้านั้นประกาศข่าวตู้มออกมาจริงก็เลยปรากฏว่าเข้าช้อนซื้อเพราะถือว่าซึมซับรับเอาข่าวร้ายไว้หมดแล้วครับนักลงทุนท่านผู้ชมครับ
ค่ะสำหรับในช่วงนี้มีคุณผู้ชมฝากถามมาคราวที่แล้วคุณสมพงษ์มาบอกว่าเปิดคอร์สอบรมนะคะแต่แต่เขาบอกโทรไปแล้วเต็มแล้ว
ครับผมครับ ครับ
อันนี้ยังจะมีอีกไหมคะ
เออเราเรามีมีคอร์สหนึ่งนะครับเริ่มจากเสาร์หน้าแล้วก็อีกเสาร์หนึ่งเป็นเป็น
ค่ะ
เป็นเป็นอีก advance นิดนึงเป็นเรื่องของดับปักวิญญาณที่มันเขียนขึ้นมาเองเวลาเจอแล้ว
อืม ไม่ตายแล้วชื่อ <laughs> น่ากลัวนะ
เจอแล้วต้องรีบหนีต้องรีบรีบล้างพอร์ตอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเป็นเรื่องของ
อ๋อ
candlestick เป็น Elliott Wave เป็นอะไรพวก time zone พวกนี้นะครับโทรไปได้นะครับวันที่ ศูนย์สอง ศูนย์แปดสองนะครับสามสี่ห้าแปดห้าศูนย์หกเบอร์เดิมนะครับ
ค่ะอันนี้สอนสอนเมื่อไหร่ฮะ
ศูนย์แปดสอง อันนี้คลาสวันเสาร์เช้าวันเสาร์ที่เก้าโมงถึงเที่ยงสองเสาร์ก็คือเหตุผลก็คือว่า
อ๋อ
เสาร์แรกเราเรียนกันก่อนแล้วก็ให้คุณไปเอาเอาเครื่องมือทั้งหลายไปลองใช้ดูแล้วก็เสาร์ที่สองมาเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วก็
อ๋อจะปรึกษาอะไรยังไงเพราะว่าถ้าไม่ไปลองใช้อันนี้ก็ไม่รู้จริง
เป็นยังไงบ้างอืม ไม่อยากจะสอนแล้วมันหายไปอยากอยากให้มันเห็นผลด้วยนะครับแล้วก็มาคุยกันว่าตลาดจะเป็นยังไงคือช่วงนี้เนี่ย
อืม
ปีนี้อันตราย
ค่ะ
ถ้าคุณไม่มีจุด stop loss คุณไม่มีคุณถ้าคุณเจอรูปอย่างนี้แล้วคุณไม่ขายเนี่ยคุณโดนเพราะว่าสัญญาณตัวดับปักวิญญาณเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนสี่โมงเราก็รู้แล้วพรุ่งนี้จะลง
อ่า ค่ะ ใช่ใช่
แล้วเวลาลงลงเยอะด้วยอืม
มันไม่ทันด้วยตอนเปิดตลาดที่มาตอนเช้านะคะเอาละค่ะวันนี้รายการรู้ก่อนรวยกว่าต้องขอขอบพระคุณนะคะบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการแล้วก็คุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกับรายการรู้ก่อนรวยกว่าได้นะคะทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างนี้ค่ะบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ครับ